คอนเทนต์ที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วหรอกนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมพบเจออยู่ตลอดนะครับแล้วผมเองก็รู้สึกว่าอยากเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังแล้วกันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่ประเด็นอะไรมากมายฮะท่านผู้เกียรติฮะผมขออนุญาตเท้าความนะครับมีใครเคยดู Free for All ของผมบ้างเนี่ย Free for All Glycolysis อย่างเงี้ยคือช่องผมอะเริ่มขึ้นมาด้วยคลิปนี้ไว้ทุกคนทุกคนจะสังเกตว่าไอ้คลิปที่อยู่บนช่องผมเนี่ยอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์การเล่าเรื่องแบบปัจจุบันเลยนึกออกไหมฮะหลายคนจะเริ่มมาติดตามผมตอนที่ผมเริ่มเล่าเรื่องในคณะแพทย์หรือว่าแบบเริ่มเล่าเรื่อง case study อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะคดีความอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับที่เริ่มเข้ามาติดตามย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับสมัย aimmuno มีคนติดตามอยู่ประมาณ 200-300 คนนะฮะอันนี้เป็นคลิปแรกที่เราอัพขึ้นมามันเกิดจากการที่แบบว่าตอนนั้นอะผมอยู่ม.6 ครับผมเพิ่งจบม.6 แบบใสๆอ้อๆเลยมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าการว่างใช่ปะเพราะว่าก่อนจะขึ้นปี1มันก็มีเวลาว่างของมันถูกปะ aimmuno ก็เลยตัดสินใจเปิดช่องนี้ขึ้นมาช่องที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้แหละนะครับนะเพียงแต่ว่า3ปีที่แล้ว aimmuno ไม่ได้ขึ้นมาแบบว่าเฮ้อท่านผู้เกียรติครับวันนี้ผมจะพาไปดูเคสนี้หรือว่าเฮ้อท่านผู้เกียรติครับวันนี้ผมจะพาไปดูคดีอะไรเงี้ยไม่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 เมื่อ3ปีที่แล้ว aimmuno ไม่ได้ฟิตแบบนั้นนะฮะ aimmuno เป็นเด็กเนิร์ดแบบ introvert คนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าผมชอบชีวะมากแล้วผมก็อยากแชร์ความรู้ชีวะให้กับคนทุกคนในวงกว้างสมัยนั้นนะตอนม.6 เด็กม.ปลายจะรู้ดีนะครับมันมีเรื่องที่เรียกว่าวิชาหายใจระดับเซลล์คือเนี่ยไกลโคไลซิสเนี่ยนะครับเนี่ยไอวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่แบบว่าผมจำได้เลยว่ามันยากมากใครเป็นเด็กมต้นมปลายดูไลฟ์นี้อยู่จะเข้าใจดีนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน field ชีวะนะฮะผมขออธิบายว่าไอหัวข้อเนี้ยเป็นหัวข้อที่แบบเรียนแล้วเข้าใจยากที่สุดในมปลายเท่าที่ผมเคยเรียนมาเลยคือคอนเซปต์ของ Free for All นะเราบอกคนในคลาสเรียนนี่เลยว่าคลาสเรียนเนี้ยมันจะไม่เหมือนคลาสเรียนติวมปลายทั่วไปนะเป็นเนื้อหาที่ละเอียดที่สุดทำยังไงให้เนื้อหาที่มันลึกระดับแบบที่ต้องเรียนพิเศษอะที่คนต้องจ่ายเงินเรียนอะทำยังไงให้มันมีคุณภาพระดับนั้นให้เนื้อหามันลึกระดับนั้นแต่ให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอันนี้คือโจทย์ของผมที่ผมคิดเอาไว้เนื้อหาในคลาสเนี้ยก็คือจะมีตั้งแต่เนื้อหาง่ายสุดมัธยมทั่วไปจนไปถึงเนื้อหาในค่ายโอลิมปิกจนไปถึงเนื้อหาในระดับมหาวิทยาลัยปกติอะถ้าหากว่า just to scale นะไอ้ไกลโคไลซิสคลิปเนี้ยคลิปแรกของช่องผมอะปกติมปลายอะเวลาเขาเรียนกันนะไม่ว่าจะเป็นในค่ายสอวนหรือในที่เรียนพิเศษที่เพื่อนๆผมเคยเรียนกันมานะเขาจะสอนกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่อันนี้คือผมไม่รู้ผมไปกินยาม้าตัวไหนมาผมอยากจะแบบสอนให้มันสุดจริงๆเข้าที่ผมจะสุดได้คือผมรู้เท่าไหร่ผมสอนหมดเลยนะไม่มีงังเลยนะผมเชื่อว่าปัจจุบันก็น่าจะยังไม่มีคนทำ <laughs> คือสอนเรื่องนี้2ชั่วโมงแล้วผมก็อัดคลิปแบบนี้ให้มันครบทั้งบท4คลิปกลายเป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่า Free for All ถ้าทุกคนติดตามช่องผมมานะครับไปไล่ๆดูนะจะค้นพบว่าผมทำ Free for All หลายบทมากบทหายใจระดับเซลล์บทเนื้อเยื่อนะครับบท embryo นะครับนะบทการแบ่งเซลล์อะไรแบบนี้นะครับคือเราทำค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยซึ่งนอกจาก Free for All แล้วนะฮะไอเราเนี่ยนะครับก็ยังแจกสรุปชีวะฟรีด้วยทุกคนผมทำสรุปชีวะอันนึงเป็นไฟล์ที่แบบใหญ่มากเป็นสรุปชีวะทั้งชีวิตมปลายของผมตั้งแต่ผมเข้าไปในค่ายตั้งแต่ผมไปเรียน ตอนผมไปแข่งทุกอันนะอยู่ในไฟล์เนี้ยนี่เราทำสรุปเป็นแบบสรุปอย่างเงี้ยเป็นไฟล์ PDF แล้วเราก็เก็บไว้ใน iPad ช่วงม.6 อ่ะผมรวบรวมสรุปไฟล์ทั้งหมดเนี้ยใน Drive ผมนะเอาไปใส่ใน Google Drive ใหญ่ไปแล้วผมก็ทำการประกาศลง Facebook ผมด้วยว่าผมจะแจกเป็นวิทยาทานโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าอันนี้ผมก็คือจบม.6 มาแล้วผมก็อยากส่งต่อให้กับรุ่นน้องรุ่นหลังสำหรับคนที่ดูอยู่ YouTube นะครับเราไม่รู้จะเอาที่ไหนเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description ไปดูได้นะครับคราวนี้เราจะเข้าสู่เรื่องที่มันเริ่มแดงขึ้นมานะครับตะกี้มันคือโลกของทุ่งลาเวนเดอร์อันสวยงามของเรา Whenever there is the light side ตะกี้คือด้านสว่างทุ่งลาเวนเดอร์นะครับเมื่อมีแสง <laughs> มันก็ย่อมมีเงาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาประมาณ2ปีที่แล้วนะครับมีรุ่นน้องคนหนึ่งฮะทักแชทผมมาว่าบอกว่าเฮ้ยพี่เอ็มครับพอดีผมอะไปซื้อไฟล์สรุปชีวะมาจากเจ้าหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นไฟล์ของรุ่นพี่โอลิมปิกวิชาการนะแล้วเขาเป็นคนขายเองสรุปรวมชีวะม.ปลายทุกอย่างเลยนะรวมวิชาทุกวิชานะเอามายัดรวมกันนะครับแล้วเขาก็ขายในราคาประมาณ 40-50 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าหากว่าอยากซื้อทักไปใน Twitter นะครับไอ้รุ่นน้องผมอะก็เลยไปซื้อมาเว้ยเขาก็เปิดไฟล์ product ขึ้นมาดูใช่ป่ะเขาก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ไฟล์สรุปเนี่ยเป็นไฟล์สรุปชีวะแบบพื้นดำๆคุ้นๆรู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนี่คือมีขายเป็น Google Drive เลยแล้วถ้าหากว่าท่านคุ้นๆนะครับเอ๊ะมันสีดำๆนะพื้นดำๆคุ้นๆคุ้นๆคุ้นๆไฟล์สรุปชีวะขายถูก in Twitter สามารถมาซื้อได้มาจากไหนไม่รู้โอ้โหคือผมไม่รู้เขาไปปลอมแปลงตัวตนผมยังไงโอ้ไฟล์แบบแน่นๆเปี้ยๆเลยไอ้รุ่นน้องเราไปซื้อมาแบบพี่เอ็มครับผมรู้สึกว่าไฟล์นี้มันคุ้นๆเหมือนผมเคยเห็นพี่แจกฟรีมาเมื่อหลายเดือนก่อนใช่ของพี่ไหมครับไอ้เราก็แบบ คุ้นๆนั่นนี่แล้วน้องไม่เอามาจากไหนเนี่ยโอ้ยพี่ผมไปเจอมาใน Twitter โอ้เนี่ยมันขายอยู่40 บาทแล้วที่สำคัญนะพี่มันมีไฟล์วิชาอื่นรวมอยู่ด้วยเนี่ยมีวิชาเคมีนะวิชาฟิสิกส์วิชาคณิตมันรวมอยู่หมดเลยเนี่ย40 บาทถูกมากไอเราก็แบบ โอ้ขนาดถอดแว่นออฟตัสดูแล้วก็ยังรู้สึกอึ้งทะลุแว่นครับเพราะบอกเลยครับว่าไอ้น้องใช่นั่นมันไฟล์สรุปพี่เอง <laughs> นั่นมันไฟล์สรุปพี่เองของฟรีที่พี่แจกที่เข้ามาในหัวผมคือน้องรักมึงไม่ต้องจ่ายไอ้ที่มึงซื้อมามันของฟรี <laughs> มึงไม่ต้องจ่ายพี่แจกฟรีอยากได้ไหมเดี๋ยวพี่มีลิงก์ของพี่ให้เลยเดี๋ยวพี่ให้ลิงก์กันตอนนี้เลยไม่ต้องไปซื้อและอย่างที่สองคือไอ้คนที่ขายมึงเป็นใครคือของมันแจกฟรีเว้ยจะเอาไปขายทำไมต้องขาย40 บาทโอ้ถูกมากเลยครับถูกจริงไอสัตว์มันของฟรีมึงจะเอาไปขายทำไมเราก็เลยอยากคุยกับคนที่เอาไปขายมากเลยนะครับเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ขอ contact ไอคนขายหน่อยดิใน Twitter ใช่ไหมขอเข้าไปตามถามหน่อยรุ่นน้องคนนั้นนะครับก็เลยพี่มันเป็น account นี่ครับแต่ผมแปะลิงก์ให้เลยนะพี่ไปตามซื้อได้เลยนะอุ้ยไม่น้องมองพี่ไม่ซื้อ <laughs> พี่จะซื้อของตัวเองทำไมว่าแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเป็น account นี่ใช่ไหมน้องไม่ซื้อไฟล์พี่มาใช่ไหมตะกี้ใช่พี่ไฟล์ขายเถื่อนตรงนี้นะเองต้องมีสลิปใช่ป่ะเองจ่ายโอนเงินไปเองมีสลิปใช่ป่ะอ๋อใช่ครับพี่ใช่ใช่ผมมีสลิปครับโอเคเราก็เลยเอาสลิปมา <laughs> ก็คือมีชื่อคนขายอยู่ในมือซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่ชื่อคนขายหรือเปล่านะในสลิปนั่นแหละนะครับผมก็เลยตามไป Twitter account นั้นนะครับแล้วก็ทำการทัก Twitter account นั้นไปสวัสดีครับขอซื้อไฟล์นี้หน่อยได้ไหมครับขายไฟล์ใช่ไหมครับ <laughs> คือผมไม่แน่ใจว่าคนนี้เขารู้หรือเปล่าว่าไฟล์นี้เป็นของผมเขาไปหยิบมาจากที่อื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าไม่ตอบเว้ยเราก็แบบเอ๊ะหรือว่ามันไม่ว่างวะหรือว่ามันเลิกขายแล้ววะเราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อกูทักไปธรรมดามึงไม่ตอบใช่ไหมเราใส่ซอสเผ็ดเข้าไปหน่อยดีกว่าสวัสดีครับคุณตึ๊ดๆๆเอาชื่อเขาจากสลิปอะใส่เข้าไปสวัสดีครับคุณตึ๊ดๆๆอยู่ไหมครับ <laughs> พอใส่ชื่อเข้าไปแล้วแหละซอสพริกเขานั่นแหละครับแม่งตอบภายใน1 นาทีสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับแบบโห เช็ดดูมันต้องใส่ซอสพริกเข้าไปนะครับทุกคนแล้วก็เลยถามว่าไฟล์ที่ขายอ่ะคุณมีไฟล์อะไรขายในนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อ <laughs> ผมก็เขาก็พูดอย่างนั้นผมไม่รอช้าผมยิงประเด็นเลยเฮ้ยคุณรู้ใช่ไหมคุณเอาไฟล์ผมไปขายคือเขากำลังแบบติด stun ติดช็อกอยู่เขาก็แบบ สวัสดีครับพี่เอมอ้าวมึงก็รู้ดิเฮ้ยมึงก็รู้อ่ะคือคุณก็รู้อ่ะแสดงว่าอย่างเงี้ยผมว่าเราคุยในแชทคงไม่ work แล้วล่ะไม่อยากคุยใน Twitter นี้อยากคุยใน Facebook จริงแล้วก็อยากโทรคุยจริงๆด้วยเขาก็เลยให้ Facebook จริงมานะครับแล้วก็คุยกันต่อในนั้นนะครับซึ่งที่แปลกใจอย่างแรกนะครับก็คือ Facebook ของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่เรียนอยู่ในคณะของวงการการแพทย์ไปคือวงการบุคลากรทางการแพทย์นี่แหละนะครับเราก็แบบเอ้าคนบ้านเดียวกันตัวนี่แต่เขาไม่เรียนอยู่ที่เดียวกับผมนะคนละที่กันนะครับนะคือโทรไปคุยจริงจังเลยว่าเฮ้ยขายจริงๆใช่ไหมจริงครับผมขายจริงครับขายจริงแต่ว่าผมก็ขายไปเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยขายมานานเท่าไหร่ละแล้วขายไปกี่คนละ ผมก็เริ่มขายได้ประมาณ 5-6 คนแล้วครับเฮ้ยจริงเหรอ5คนเองเหรอ 5-6 คนนี่40 บาทคูณ5นี่200 บาทใช่ไหมอ๋อครับจริงหรือเปล่า จริงไหม ก็มี 6-7 คนมั้งอ้าวตะกี้5-6ตอนนี้ 6-7มันเอากี่คนกันแน่สรุปกี่คน7 7 7 8เอากี่คนพี่ให้โอกาสสรุปกี่คนกันแน่ ก็ประมาณท่านผู้มีเกียรติครับขายไปได้เนี่ยคือตัวเลขเนี่ยผมจำไม่ได้แต่เอาว่าขายได้หลักหลายพัน <laughs> What the fuck bro มึงขายไปเกือบหลายพันบาทเลยบนนี่ขายให้กับเด็กๆมัธยมนะครับขายให้เด็กคนนั้นคนนี้ไปบ้างแต่ผมก็ขายรวมกับไปกับไฟล์อื่นด้วยนะครับเอ้าแล้วไอ้เจ้าของไฟล์อื่นเขารู้ไหมก็ผมก็หยิบมานี่ไง <laughs> คือสรุปที่คุณขายคุณไม่ได้ทำเองทั้งอันเลยใช่ไหมใช่ครับผมคือผมไม่ได้ทำเองครับแล้วคุณเอาของเขาไปขายเนี่ยมันได้เหรอวะไอ้สรุปคนอื่นเขาขายไหมผมไม่รู้อะแต่สรุปที่คุณเอาของผมที่คุณเอาไปขายอะไอ้น้องสรุปพี่มันแจกฟรีเองเอาไปขายทำไมน้องคนนั้นนะครับที่รับสายผมก็คือเขาก็ panic มากเขาบอกว่าแต่พี่ครับอย่าทำอะไรเลยนะครับผมสำนึกผิดไปแล้วครับพี่เฮ้ยแล้วเองจะให้พี่ทำยังไงอะพี่อย่าให้มันเป็นคดีนะครับอย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับพี่ผมลำบากมากเลยครับพี่ไอเราก็แบบว้าวแต่ไอคนที่ซื้อไฟล์ฟรีเองไปเขาไม่ลำบากหรอวะ เราก็เลยว่าโอเคคืออย่างนี้พี่คงปล่อยไปไม่ได้อะอย่างแรกคือเองต้องหยุดขายก่อนแต่พี่เองก็รู้สึกว่าในเคสเนี้ยน้องๆอีกหลายร้อยคนที่ซื้อของเองไปแล้วเขาโดนเองหลอกเนี่ยพี่ว่ามันไม่ work คนนี้คือเรียนอยู่มหาลัยสายทางการแพทย์เนี่ยนะคือแบบเดี๋ยวก่อนแล้วเองสอบทางการแพทย์เข้ามาไอ้ข้อสอบจริยธรรมมึงก็ทำข้อสอบเข้ามาไม่ใช่เหรอวะมันได้คนเกิดเคสแบบนี้ขึ้นนะครับผมว่าเฮ้ยคือเคสเนี้ยพี่คงปล่อยไปไม่ได้นะเพราะว่ามันโยงกันเยอะเหลือเกินพี่ว่าเรื่องนี้เราสองคนมองกันเราเข้าใจกันเพราะถ้าเรื่องนี้เป็นคดีความขึ้นมาจริงอะแล้วคณะที่เองอยู่อะกับสายการแพทย์ที่เองเรียนอะคือถ้าเรื่องนี้มันโผล่แดงขึ้นมาแล้วคณะรู้อะคือเองน่าจะได้ออกเลยอะมันน่าจะส่งผลต่ออนาคตการเรียนของเองเลยอะไอ้น้องตอนนั้นน้องเขาอยู่ปีหนึ่งฮะเขาเพิ่งเข้าเรียนในคณะเขาปีแรกๆเราจะเดินเรื่องหรือเปล่าคุณเข้าใจความลำบากผมไหมเพราะมันมีอนาคตของเด็กคนนึงอนาคตทั้งอนาคตเลยแบบสายอาชีพทั้งสายอาชีพอะรอมันอยู่อะมันเป็นปีหนึ่งอะมันสอบเข้ามามันก็เหนื่อยยาก มากๆแล้วอะเราคงทำกับเด็กแบบนั้นณวันนั้นผมทำไม่ลงจริง แต่ผมปล่อยเขาไปไม่ได้ ไม่ใช่ปล่อยไม่ได้เพราะว่าเราอยากจะเอาเรื่องเขาเลยอะไรนะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องไอ้น้องเฮ้ยนี่มันบทเรียนนะเว้ยนี่มันบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเว้ยเองจะทำแบบนี้ไม่ได้ เราก็เลยบอกเขาว่าพี่คิดค่าเสียหายนะ เองตอนนี้เองเหลือเงินเท่าไหร่พันกว่าบาทจนถึงสิ้นเดือนครับพี่ ตอนนี้ผมมีแค่นี้จริงๆ ผมให้พี่ดูเงินในบัญชีผมเลยก็ได้ผมเหลืออยู่แค่นี้ คือตอนนั้นผมจำได้ว่าเสียงเขาอะสั่นมากแล้วเขากลัวมากเพราะว่าแบบมันอนาคตเขาทั้งอนาคตอะพี่บอกเขาว่าเฮ้ยน้องจำไว้นะ ว่าไอ้ความรู้สึกที่อนาคตมันสั่นคลอนขนาดเนี้ยคืออยากให้จำไว้จริงๆเพราะมันไม่ควรเอาหน้าที่การงานไม่ควรจะเอาการเรียนในคณะมาเสี่ยงแบบนี้เลย เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ชำระมาทีละนิดทีละหน่อยคือผ่อนชำระมาตามจำนวนที่ผมกำหนดไป ผมกำหนดเงินประมาณจำนวนหนึ่งแล้วกัน ให้เขาค่อยๆ จ่ายมาทีละเดือนทุกเดือนนะครับผมตามตลอดคือผมก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรนะคือผมรู้สึกว่าผมก็ได้มาผมก็เอาเงินไป give away เอาไปทำบุญต่อ คือเราไม่ได้กะจะเอาเงินจากเขาอยู่แล้วอะแต่เราอยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้ไม่ควรทำอันนี้คือเรื่องของความปวดหัวของการที่เป็นคุณเป็นเจ้าของไฟล์ คุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรบางอย่าง แล้วก็มีคนที่อาจจะเล่นไม่ตามกฎใช่ปะอันนี้เป็นเคสหนึ่งตอนปี 2 ครับ และอันนี้คือเกิดขึ้นกับไฟล์ที่เราแจกฟรี คุณเชื่อไหมว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสเดียวที่ผมเจอนะตลอด2-3ปีที่ผ่านมาผมเจอมาตลอดนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็สอนชีวะมาเรื่อยๆถูกปะไอสอนชีวะแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมก็ทำทุกปีนะผมทำตลอดนะครับแต่คราวนี้มันจะมีบทชีวะบางบทเนื้อหาชีวะบางอันนะครับที่มันต้องสอนประมาณแบบ30 ชั่วโมง 40 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับหรือหนักสุดก็คือสอนประมาณแบบ70 ชั่วโมงอะไรเงี้ยพอมันเป็นเนื้อหาประมาณแบบ40 50 60 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีต้นทุนใช่ป่ะค่ากล้องอย่างเงี้ยนะครับค่าโปรแกรมตัดต่อใช่ไหมครับค่าเอกสารอะไรเงี้ยนะครับมันมีข้อจำกัดจริงๆ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจะมีบางคลาสเรียนที่ผมสอนแล้วผมไม่สามารถคิดราคาแบบ0 บาทได้เพราะว่ามันมีต้นทุนจริงๆครับทุกคนถูกไหมว่าผมจะสอนแบบคิดเงินนะผมก็คิดแค่ว่าเอาให้ราคาตกชั่วโมงเนี่ยต่อบทเรียนเนี่ยเราให้แบบตกชั่วโมงละประมาณ 50-60 บาทถ้าเป็น rate สำหรับโอลิมปิกอะเวลาเด็กโอลิมปิกมาสอนอะโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นเด็กโอลิมปิกในค่ายคัดผู้แทนนะครับมันเป็น rate มาตรฐานก็คือประมาณแบบ300 บาทเขาสอนประมาณเนี้ยแต่ผมสอนราคานั้นไม่ลงเว้ยคือเราต้องการแค่จะให้อะแต่เราแค่ต้องรับในส่วนที่เราต้องรับได้มีค่าใช้จ่ายค่าทุนใช่ไหมครับคราวนี้เว้ยหลังจากที่เราโพสต์คลาสเรียนไปได้ไม่นาน ก็มีรุ่นน้องทักมาพี่เอมพี่เอมช่วยมาดูอันนี้หน่อยได้ไหมคะส่งลิงก์ทวิตเตอร์มาผมได้กลิ่นมาแต่ไกลละบางทีก็ไม่ใช่ Twitter นะบางทีก็เป็นกลุ่ม Line Open Chat อะไรเงี้ยนะครับหรือเป็น Line Group อะไรเงี้ยน้องๆส่งมาตลอดนะไม่ใช่แค่ที่ผ่านมานะทุกคน2-3เดือนเนี่ยสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ยังมีผมไปเจอใน Twitter นะเป็นโพสต์ที่เอาจริงๆอ่ะสำหรับตัวผมนะคือผมเห็นแล้วอ่ะเราก็สะอึกเหมือนกันร่วมกันหารคลาสเรียนนี้ คือใครก็ตามที่โดนละเมิดลิขสิทธิ์อะเห็นของตัวเองครั้งแรกจะสะอึกทุกคนไม่มีใครไม่สะอึกนะครับผมเห็นแล้วก็คือแบบเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นโพสต์หารคอร์สเรียนหรอกไม่ใช่หรอกแต่สิ่งที่ภาพที่ผมเห็นน่ะคือภาพตัวเองที่กำลังนั่งทำงานน่ะคือแบบเป็นร้อยชั่วโมงจริงๆนะแต่เราแค่ไม่ได้เอามาอัพให้ทุกคนเห็นในโซเชียลมีเดียมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเลิกเรียน6โมงเย็นปุ๊บกลับมาถึงที่พักปุ๊บออกไปสตูดิโอไปอัดไปสอนอ่ะวันละ 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับบางวัน3ทุ่มอย่างเงี้ยผมก็อัดถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยนะครับบางวันอัดถึงตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยเราเห็นภาพของเราตรงนั้นอ่ะแล้วมันก็แบบภาพนั้นมันซ้อนขึ้นมาบน Twitter ที่เราเห็นนะเคสนะครับเป็นเด็กมัธยมนะครับไม่ใช่เด็กมหาลัยแล้วแต่เป็นเด็กมัธยมนี่แหละนะครับพันกว่าบาทขายต่อร่วมกันหารคอร์สต่อๆกันเลยนะครับไม่รู้คืนนั้นผมคิดอะไรไว้ทุกคนผมก็หยิบแอปธนาคารมาเดี๋ยวขอเลขบัญชีด้วยครับผมเอาแอป Twitter หลุมผมทักไปนะก็อ๋อ1,000 บาทใช่ไหมครับเดี๋ยวผมโอนให้แล้วผมก็โอน 1,000 บาทคือโอนให้เขาจริงเลยเว้ยคือผมมาซื้อคอร์สผมเองราคา 1,000 บาทโอนไปเลยครับโอนแล้วก็ส่งสลิปไปให้ด้วยโอนให้แล้วนะครับเจ้าของ account ก็อุ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวส่งวิธีเข้าให้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะส่งมาเป็นรายละเอียดนะครับในใบสลิปอะมันจะขึ้นชื่อคนโอนกับชื่อคนรับใช่ปะไอเราก็เลยบอกว่ารบกวนช่วยค้นชื่อคนโอนใน Google หน่อยได้ไหมครับช่วยค้นชื่อคนโอนใน Google หน่อยเขาก็บอกอ่ะมีอะไรหรือเปล่าคะผมก็บอกเฮ้ยลองค้นดูลองค้นดูลองค้นดูเขาเงียบไปพักหนึ่งครับธนรัตน์ปรัชญาศิริกุลอ่ะเขากลับมาปุ๊บอ่ะเขาบอกพี่เอม หรอคะสวัสดีครับพี่เองเขาก็ขยับไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าจังหวะที่เราส่งสลิปไปอะเรามีชื่อคนโอนแล้วก็มีชื่อคนรับเงินใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่าแบบพี่เอมคะหนูไม่รู้จริงๆก็คือเห็นเพื่อนๆทำเห็นใครๆเขาก็ทำกันมีอยู่เต็ม Twitter มีอยู่เต็ม Line Group มีอยู่เต็ม Line Open Chat มีอยู่ทุกที่เลยนี่คะเป็นนามสมมติชื่อว่า A แล้วกันนะครับน้อง A นะชื่อสมมตินะครับเอ้ย A ไม่เป็นไรพี่เข้าใจเรานะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันทีละเรื่องนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อโดนจับได้คือเขาก็รู้สึกผิดแหละแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอาการรู้สึกผิดมันถึงต้องมาตอนที่โดนจับได้ด้วยทำไมไม่รู้สึกผิดตั้งแต่แรกอันนี้ที่สิ่งที่ผมคิดจริงๆนะเขายังเป็นเด็กมัธยมอยู่ใช่ปะเราก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยนะเขาก็ไม่คิดหรอกว่าลูกเขาจะได้ทำอะไรแบบนี้ลงไปอ่ะผมเจอแบบนี้มาหลายเคสเรื่องเหตุการณ์ที่ผมเล่าแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเคสเดียวมีหลายเคสผมเจอมาตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายม.3 ม.4 ผมเจอมาหมดแล้วอ่ะซึ่งทุกเคสเป็นแบบนี้หมดเลยคือโทรไปปุ๊บขอโทษแล้วก็ได้คุยกับผู้ปกครองไม่ได้บอกว่าการทำแบบนี้ผิดนะครับคือทำถูกแล้วที่ขอโทษและทำถูกแล้วที่ให้ผมได้คุยกับผู้ปกครองเราก็จะถามต่อผมก็จะถามต่อทุกครั้งว่าส่งต่อไปกี่คนแล้วคือหารกันไปกี่คนแล้วคือขายไปกี่คนแล้วแต่ละเคสก็จะเริ่มตั้งแต่3คน4คน5คนบ้างแหละบางคนก็บอกโอ้หารแค่กับเพื่อน1คนอะไรเงี้ยนะครับแต่ทุกเคสที่ผมเจอเหมือนกันหมดเลยนะครับคือผู้ปกครองไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าลูกตัวเองทำแบบนี้แต่ทุกเคสคือผู้ปกครองต้องมาขอโทษเขาแทบจะขอขมาแทนลูกเขาแล้วอะซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยผมจะพาทุกคนมาดูความคิดผมนะว่าตอนที่ค่าเสียหายเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้ผมลำบากใจสมมุติว่าเขาเอาไปขาย 1,000 บาทราคาเดิมเต็มเนี่ยมันคือ 4,200 บาทสมมติว่าเขาเอาไปขายต่อ7คนเขาจะได้เงินมา 7,000 บาทแมนบอเคสตัวอย่างนะมีหลายเคสผมหยิบมาเคสหนึ่งเป็นตัวอย่าง7คน 7,000 บาทอันนี้คือมูลค่าที่เขาขายไปแล้วเขาได้มาครับมูลค่าความเสียหายจริงอะทุกคน 4,200 บาทเนี่ยคูณ7นะเว้ยฝั่งของน้องเขาคือเท่าไหร่ฮะ 1,000 คูณ7เขาได้มา 7,000 บาทฝั่งผมบ้าง 4,200 คูณ7ครับมันคือ 28,000 บาทอันนั้นคือค่าเสียหายที่แท้จริงผมเจอมาตั้งแต่ส่งต่อกัน3คน2คนส่งต่อให้กับข้างบ้านส่งต่อให้กับเพื่อนร่วมรุ่นส่งต่อให้กับเพื่อนในห้องจนกระทั่งเป็นธุรกิจเลยผมเจอมาหมดแล้วแต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าทุกเคสแล้วส่วนใหญ่อะเนื่องจากว่ามันเอาไปขายต่ำกว่าราคานะครับกำไรที่เขาได้มากับมูลค่าที่มันเสียหายไปอะมันต่างกันเป็นโยชน์เลยต่อให้ผมคิดเท่าทุนผมอะผมคิด 28,000 ไปอะน้องเขาก็มีอยู่แค่ 7,000 บาทแล้วเขาก็เป็นเด็กม.ต้นม.ปลายคนหนึ่งอะทุกๆเคสเลยที่ผมโทรไปอ่ะหลายเคสผมก็ลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูว่าคุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้คือค่าเสียหายเป็นแบบนี้นะหลายๆเคสก็พูดตรงๆอ่ะว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นตามแต่ละครั้งคือสุขภาพจิตผมเองก็แบบโหมันจะอะไรขนาดนี้เนี่ยคุณเข้าใจความรู้สึกผมไหมการที่ผมจะดำเนินคดีกับเด็กมัธยมคนนึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากทำเลย คือทุกเคสที่ผ่านมาเนี่ยครับดำเนินเรื่องเป็นหลายแบบ ก็ตั้งแต่อ่ะได้เท่าไหร่ก็คือคืนเข้ามาเท่าที่ได้แล้วกัน คืนมาเท่าที่ไหวนะ 7,000 เนี่ยบางทีมันไม่ได้เหลือ 7,000 ไงมันก็จะเข้าสู่อีหรอบเดิมคือ 7,000 เนี่ยก็คือเอาไปใช้แล้ว สมมติในเคสเนี้ยผมเสียหาย 28,000 แล้วก็คือ 7,000 บาทเนี่ยเขาจ่ายคืนเรามา เราก็ยังเสียหายไปอยู่ 21,000 ใช่ป่ะคุณเข้าใจไหมว่ามันจะเป็น scenario ที่ว่าต่อให้เขาจ่ายเขาคืนมา เราก็ยังขาดทุนอยู่ดี และมันจะเป็น scenario ที่ว่าถ้าคุณอยากได้คืนทุน คุณก็ต้องดำเนินคดีกับเด็กคนนี้ ทุกคนคิดสภาพนะ ให้ผมทำกับเด็กน้อยๆเด็กม.3 เด็กม.4 อ่ะถ้ามันดำเนินคดีก็คือขึ้นศาลอ่ะผมทำลงไหมอ่ะ ทุกๆครั้งที่ผมจะทำเรื่องอะไรแบบนี้ผมย้อนกลับไปหาตัวเองตอนม.6 เสมอ ผมนึกถึงตัวเองตอนนั้นว่าแบบเราทำเพราะอะไร เราทำเพราะเราอยากส่งต่อคุณค่าให้กับรุ่นน้อง เราอยากส่งต่อสิ่งที่เรามีให้กับรุ่นน้อง เพราะเรารู้สึกว่ารุ่นน้องจะต้องไปได้ไกลมากกว่าเรา คือเรามองรุ่นน้องเป็นคนที่สำคัญมากๆอ่ะการที่เราจะทำเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่กับน้องคนนึงเราว่ามันเจ็บอ่ะคือต่อให้ผมดำเนินคดีผมก็เจ็บ ต่อให้ผมไม่ดำเนินคดี ผมก็เจ็บ มันเจ็บทั้งคู่อ่ะเราก็ไม่อยากทำร้ายน้องอ่ะ เราก็เลยต้องยอมให้น้องทำร้ายเรา คือคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะครับทุกคนไม่ว่าจะไปทางไหนมันก็เจ็บ น้องไม่ควรเอาอนาคตของตัวเองมาเสี่ยงเลย1คลาสเรียนคือ1สิทธิ์เรียนเท่านั้นนะครับไม่สามารถหารกันได้นะ คือพี่ใจจริงพี่อยากให้น้องฟรีทุกคนด้วยซ้ำไปไอ้100ชั่วโมงที่พี่อัดไปเนี่ยแต่ทุก100ชั่วโมงเนี้ยมันมีต้นทุนของมัน ความเป็นจริงในโลกปัจจุบันเนี้ยที่มันมีต้นทุนทั้งหลายเนี่ยมันทำให้พี่ยังไม่สามารถทำได้ condition ของโลกปัจจุบันเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันจะมีราคา มีต้นทุนอยู่นะครับน้องพี่เข้าใจน้องนะ แต่อยากให้น้องเข้าใจพี่ด้วยนะครับพี่เลยพยายามทำเท่าที่พี่ทำได้มาตลอดมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงสอนฟรี Free for all เนี่ยมีทุกปี ไม่ว่าพี่จะยุ่งแค่ไหนพี่จะหาเวลามาสอนเสมอ เพราะใจจริงแล้วเราอยากให้ทุกคนได้เข้าถึง ทุกๆ ครั้งที่ผมให้อภัยน้องๆเข้าไปอ่ะคือค่าความเสียหายที่อยู่ข้างหลังผมหนึ่งคนคือเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา มันแลกมากับการให้อภัยของเรา มันแลกมากับความเมตตาของเราที่เราไม่อยากเห็นเด็กมัธยมคนหนึ่งต้องไปขึ้นศาลไม่อยากเห็นอนาคตของเด็กมัธยมคนหนึ่งที่กำลังเรียนได้อย่างดี ต้องมาสะดุดเพราะเรื่องแค่นี้ แต่ราคาที่ผมต้องจ่ายกับทุกๆครั้งที่ผมให้อภัยไปคือมูลค่าความเสียหายจริงๆนะผมพูดขึ้นมาในเคสเนี้ยเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการพูดเพื่อผมในวันนี้ แต่ผมกำลังพูดให้กับทุกๆ คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ คุณเชื่อไหมว่าทุกๆ คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รู้สึกเหมือนผมหมดนั่นแหละ บางคนอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนผมนะ บางคนเขากับเด็กมัธยมเขาไม่เว้นเลยนะ เขาโดนคดีถึงที่สุดจริงๆนะ อยากจะให้เห็นใจคนเหล่านั้นด้วย ไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ นึกถึงคนเหล่านั้น นึกถึงคนที่เป็นเจ้าของผลงานลิขสิทธิ์คอร์สเรียนคนอื่น ผมเชื่อว่าในไลฟ์นี้ก็มีคนที่ทำไปแล้วเหมือนกัน ท้ายไลฟ์นี้ ผมจะแปะ Google Form ไว้นะครับ จริงๆอ่ะเรารู้หมดแล้วแหละว่าใครบ้าง ช่วงเวลาที่ผ่านมาคือเราใช้เวลาในการค้นหารายชื่อ แต่เราแค่ไม่พูด เรามีรายชื่อแล้ว เราจะให้โอกาสคุณครับ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นมั้ง ผมให้อภัยกับทุกเคสที่ผ่านมาปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมให้อภัยทุกเคสเลย แม้กระทั่งที่เคสที่แบบเราจะเจ็บมากๆอ่ะ บางทีแบบครอบครัวเขาแบบเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ว่าเราเลยนะขึ้นเสียงใส่เราเลยนะ ใส่เรานี่แหละที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะแปะ Google Form ไว้สารภาพเถอะมันจะเบากว่าเยอะเลยครับ หลังไลฟ์นี้จบนะ หลังคลิปนี้ลง ถือเป็นการ mark เวลาเลยแล้วกันครับว่าหลังจากนี้ถือว่าเตือนแล้วนะ เพราะว่าเราเองก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือดำเนินคดีจริง ๆ แล้วนะ เราแค่ไลฟ์ขึ้นมาเพราะเรารู้สึกว่า เราอยากช่วยน้องๆคนกลุ่มนั้นที่กำลังหลงผิดอะแต่ช่วยเขาอย่างน้อยให้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่น คนสอนคนอื่นที่เขาทำจริงจังเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือพูดอาจจะไม่ได้เป็นวงกว้างแต่นี่ผมช่วยพูดให้ในฐานะของเจ้าของลิขสิทธิ์คนนึงคือมันน่าตลกตรงที่ว่าตอนที่เราคุยสายกับน้องทุกคนเราก็บอกว่าเช่นสมมติท่านชื่อว่าน้องเอนะเอครับฟังพี่นะต่อให้หลังเหตุการณ์นี้ไปแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น A ก็ยังเป็นน้องพี่อยู่เสมอการที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้แปลว่า A จะไม่สามารถทักมาปรึกษาพี่ได้เลย A สามารถทักมาคุยกับพี่ได้ตลอดเพราะพี่มองเราเป็นน้องเสมอนะ A ครั้งนี้ถือว่า A ได้เรียนบทเรียนที่ใหญ่มากแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น A คือน้องพี่ทักมาได้เชื่อไหมครับว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้น้องเขาก็ยังทักมาปรึกษาผมอยู่เลยเขาก็แบบผมมีเรื่องนี้อยากปรึกษาเพิ่มเรื่องในค่ายสอวนครับพี่อะไรเงี้ยผมก็ได้มาเดี๋ยวพี่ช่วยเราทำถึงขนาดนั้นแหละเรารักน้องถึงขนาดนั้นแหละเราเชื่อว่าน้องปรับปรุงตัวได้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบสามารถ save กันได้กับทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วย